กราบสบายดีป้าป้าลุงเบิร์ดสุขูสุคนนะกลับมาพบพ่อกับซ่องน้องก้อยเลี้ยงแพะอีกแล้วอีกแล้วคือเก่าคือเดิมนะโดยหรือว่าอยู่ต่างประเทศอยู่ไทยอยู่ลาวเขามาชมเบิกซ่องน้องก้อยเลี้ยงแพะได้เลยนะโดยน้องก้อยก็สิไปหาขายมันเทียมนะโดยมันหนึ่งอะไรเนาะ ทางไปเลยเลย โดย โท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 ไปทางอะไรเนาะโดย มาถูกลง โอ้โห มาเลย อาสิ ไปสวรรค์เถอะเนาะป้าลุงนะน้องนางสบายดีเลย
สบายดี
เลย สบายดี สบายดี
ไปขายกันมากนะก้อยหลังจากพุทธมาแล้วก็ยังกินได้ชม
โดย โดย โดยโดย เนาะโอ้โทโทรถคือเพิ่นอยากดับแท้ โทป้าป้าลุงเนาะโดย
ขายพอได้เงินใส่น้ำมันไปโรงเรียนมือนะ
โดย
ก็
โดย เนาะเพื่อที่น้องก็ก็ที่ไปเพื่อเนาะโดยเนาะป้าลุง ไปที่น้องก็ไปก็คือว่าขี่ไปตลาดเนาะโดย โทน้องป้าลุง ตามเลยเนาะโดย น้องก็ไป เนาะโดยน้องป้าลุง ว่าผู้ที่ไปเพิ่มเนาะโดย ไปเบิ่งแม่เฒ่านำเนาะโดย ไปเบิ่งแม่เฒ่าป้องที่เป็นคนแบบคนป่วยแล้วนะโดย โดยไปเบิ่งยาย เพิ่นป่วยหนักแล้วนะโดยตะละมือ มือมือหนึ่งเพิ่นก็ แบบว่าคนหยอดข้าวหยอดน้ำแหละ มือหนึ่งว่าเพิ่นก็จ่อยลงมือหนึ่งเพิ่นก็จ่อยลงมาจ่อยลงจ่อยลงเรื่อยป้าป้าลุงเนาะโดย จักเพิ่นขาด โดย จักเพิ่นเป็นหยังป้าลุงเนาะโดยยังบ่รู้สาเหตุเนาะ รู้แต่ว่ากันชงมันขึ้นโดยแล้วก็เพิ่นช็อกเนาะโดย แล้วแล้วเพิ่นก็ฟื้นแล้วเพิ่นมาอยู่เรือนแล้วเพิ่นจ่อยลงจ่อยลงเนาะโดย อือโทป้าลุง เพิ่นจ่อยแฮงอีหลีเนาะโดย อือโต จ่อยก็จ่อยเนาะโดยเนาะแม่เฒ่าอะไรยายอีแหล้วเนาะโดยน้องก็ก็สิไปขายมันเทียนแหละ สิลงไปเยี่ยมยายก่อนเนาะโดย แล้วน้องก็ก็ อยู่เนาะโดยน้องป้าลุงเนาะโดย เราก็สิไปอะไรเนาะโดยน้องป้าลุง และน้องก็ก็ สิพูดแล้วเนาะโดยน้องป้าลุงเนาะโดย โธ่ ขายถุงสิบพันกีบเนาะมันมันเทียนเนาะโดยเนาะป้าลุงถุงเก้าบาทเลย ถุงหนึ่งเนาะโดยถุงหนึ่งเก้าบาท เอาแบบขายแล้วโดยเนาะป้าลุง และ เนาะโดยอ๋อ โธ่ ลงไปเนาะกันเนาะโดย เนาะโดยมาถามไปเบิ่งตอนน้องก้อยขายกันเลยไปเบิ่งกันเลยเนี่ยโดยน้องป้าลุงก็ตัดภาพมานั่งคุยเนาะโดยป้าลุงเขาก็ฮอดแถวอุดมเนาะโดย ก็ขี่ไปลงสวรรค์พุ่นเนาะโดยเนาะป้าป้าลุงเลย ขี่ไปทางหน้าพุ่นเนาะโดยป้าลุง ลงไป โดยเลยอีกไกลเติมเนาะโดย และพี่ลงมาก็ได้ประมาณสี่ห้าสิบลักพุ่นเนาะโดย ไกลแห่งป่าลุงเนาะอ๋อโธ่ ขี่ไปทางเหนือเนาะโดยเนาะป้าลุงและเพ ทางไปนะโดยกับป้าลุงได้ยินเสียงนางก้อยนะโดยเพราะว่าขี่รถ และก็อยากไปแน่นะโดยเพราะว่าสิค่ำสิมืดแล้วเนาะโดย อาจจะขี่ลงไปแหละเนาะโดยเนาะป้าลุงแหละ อ๋อโทนเนาะโดยนางก้อยก็สิได้ ขี่ไปพี่นะโดยขี่ลงไปขายน้ำไม้น้ำมันนะโดยเนาะ แต่พี่ทางลงไปเอาเนาะโดย อ๋อโธ่ ขี่ลงไปทางพี่นะโดยน้องก้อยก็ สิได้ไปขายนะโดยแนมน้องก้อยลงไปหอดน้องก้อยก็หิวขายนะโดย ทงหนึ่งสองทงก็ดีนะโดยได้ขายเนาะอ่ากับหกทงดอกเลย เป็นอย่างเลยเนาะแบบนี้ อ่าแล้วเนาะโดยป้าลุง ขี่ไปเผื่อเนาะโดย ตอนนี้นะโดยเนาะป้าลุง พี่ทางไปเฮาเนาะเนาะโดย อ๋อ โดยเนาะป้าลุง ไปทางไปของเฮาเผื่อเนาะโดย เธอ นะโดย มาทันเนี่ยอาหารน้ำมันกับปิดปะนะโดยแต่มาสากอาหารน้ำมันปิดปะโดยก็ยังลืม ปะ นะคือติดเร็วเลยเนาะโดยเนาะป้าลุง แต่เพียงว่าเธอ เนาะโดยเนาะป้าลุงแล้วเพียงขอไปทางเปื้อนนะโดย อืมโดยเนาะป้าลุงแล้วเนาะโดยทางไปเฮาอ๋อโดยโดยเนาะป้าลุง แต่อันนี้คือทางไปของเฮานะเลย โดยโดยเนาะป้าลุง ไปเนาะโดยเนาะป้าลุงเนาะ อันนี้คือทางไปทางไปสวรรค์เลยเนาะป่าลุงเนาะโดย ยังมาฮอดสวรรค์กันเนาะโดย ไปกับไปขายงูไม่อึงนะโดย ขายพอได้ใส่น้ำมันรถกลับนะโดยเนาะขายโยมขายนะโดย เถอะ หัวนั่นเลยน้องป่าลุง เอ้ยที่ หากอดขั้วแม่น้ำคลองเลย มิตรภาพฝั่งไทยฝั่งลาวนั่นเลยเนาะป่าลุงว่าอันนี้เนาะ หากอดหัวนั่นเลยหากแม่เป็นหัวเลย อืมโทษเนาะคืออะไรนะเลย ไปทางไปนั่นเลยเนาะป่าลุง ไปทางหอนแม่น้ำคลองเลย เป็นแม่น้ำคลองเนาะ ขัวโดยขัวมิตรภาพฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่นำกันนั่นเลย อ๋อโทษ โดยพี่น้องเลยเนาะป้าลุง และพี่ เลย อ๋อตัวหัวนะเลย นั่นเลยเนาะป้าลุงแบบนี้ อ่าขี่ไปเทิงเลยเนาะผมจะได้เปิดจะคำจะคำแล้วเนาะโดย ขี่ไปเรื่อยแล้วโดยเนาะป้าลุงก็ถามไปเบิ่งตอนน้องก้อยขายกันเลยเดี๋ยวโดยไปเบิ่งกันเลยภาพมันนั่งสิแม่เนาะโดยป้าลุงน้องก้อยขายเบิดแล้วเนาะโดยก็ได้ประมาณ อะไรวะร้อยหนึ่งเนาะโดยน้องป้าลุงได้ร้อยหนึ่งโดย และเพเนาะ ก็ยังแหละป้าลุงเลย ได้ร้อยหนึ่งโดยสบายดีทางนั้น โดยผู้ทางไอ้อื่นเฮ็ดโดยเอ้านี่เงิน ได้ร้อยหนึ่งโดย
เลย
เลาะขาย
ป้าลุงเบิ่งจำว่าเขาถ่ายมาจื้อมันบ่ได้ถ่าย
เพิ่นเมาบัดเดียวแล้วเพิ่นบ่ให้ถ่ายโดย เพิ่นบอกว่าบ่ถ่ายแก
เต่าป้าไปเบิ่งยายปะ
โดย โดยก็ถามไปเบิ่งตอนไปเบิ่งยายกันเลยโดยก็ไปเบิ่งกันเลย ภาพนั่งพี่ละเนาะพี่แล้วสิเขาไปเยี่ยมยายเบิ่งแต่หนทางบ่ป่าลุง อ๋อเปื้อนแห้งดีเนาะโดย อ๋อน้องก้อยนึกว่าหุ่นได้หมาตัวนั้นเนาะโดยแท้ๆหมาตัวนั้นโดย
มาเจียงเพิ่นว่าเจ้าวันที่กับคนทำได้บ่ได้มา
โดย
มาวันที่
วันเสาร์วันอาทิตย์คนห้ามแห้งเนาะโดยเนาะก็เลยไปได้มากเลยมามื้อวันจันทร์ไข่เนาะโดย
ได้ทุนมามาขายได้ห้าสิบพันหรือว่าร้อยหนึ่งแหละ
ได้หาสิพันโดย
มาใส่น้ำมันมาเยี่ยมเพิ่นก่อน
วันเสาร์วันอาทิตย์ประมาณเลยเพราะว่าฝนตกแห้งเลย
มีแนวมาต้อนดอก เราบ่ได้ไปใช้
โดย โดยเนาะป่าลุง เนาะโดยเนาะป่าลุง
ทางเขาก็มีแต่น้ำ
โดย ตอนยังไข่เนาะมื้อนี้เป็นวันครูแล้วเพิ่นพักให้เนาะโดย
มันกู้มันทาง
โดย
ได้
ก็เลยมาเยี่ยมยายเลยนะโดยน้องป้าลุง
ค่อยๆไป
โอ้โหกลาง หนทางก็เป็นตาย้านเป็นตานั่นแหละ เนาะป้าลุงนี่แหละพี่ ขอโทษขอโทษขอโทษ ทางไปโดยเนาะป้าลุงเนาะโดย กระถาไปเบิ่งต้นหอนเทือนยายพุ่นแหล้วเนาะโดยก็ไปเบิ่งเลยนี่แหละเนาะป้าลุงเนาะเพื่อพี่เพิ่นนอนเนาะโดย เป็นอะไรไหมเท้า
ห่วย มากับไผล่ะ
มากับ
ไอ้อึ้งสิ
อึ่ง โดยเนาะน้องกอยก็สิลาเนาะป่าลุงเนาะโดย
ใหญ่ละปลานะ
ไปทางหน้าแล้ว
โหเนาะโดยเพิ่นนอนเนาะโดย
ใหญ่ละปลาฮะ
โอ้
ยังบ่ทันใหญ่ปานใด
ยังบ่ทันใหญ่ได้ปลานะเฒ่า
มันมันบ่บืนไปหมดแล้วบ่
นะกะ บ่เฮาแยกออกกกกกกกะหากะซ้ำ
โดย นอนพักผ่อนบ่เฒ่านะ <laughs> นอนพักผ่อนบ่แม่เฒ่าป้อง
เขาสิมาถามกู
โดย
เอากลับไปสิได้ฝนตกบึ้มบึ้มบึ้มไป
อืมว่าว่าสิมาหาวันเสาร์วันอาทิตย์ฝนทางหัวมันตกแห้ง
แกงหน่อไม้
อืม
โดย
โอ้ยพี่ก็ว่าได้อยู่
โดย
ปลากันกินแต่แกงหน่อไม้
มาโดยน้องป่าลุง
มันใส่น้ำมันมันกินเทียน
เพิ่นนอนนะโดย
มาขายได้หาสิบพันว่าให้น้ำมันมา
อืมพอ กินข้าวแล้วบ่เฒ่าเอ้ย
ไม่อยากจะกินกับหยัง
อืมโดย
ถ้ากันอันนั้นก็พันเทียนใส่น้ำมันนะ
น่ะคือเบื่อเนาะโดย อืมโดยโดยนะไปเพิ่นก็
มากับไผ
มากับอึ่งโดยอึ่งอยู่นอกพุ่นเนาะโดย
กินเอาไปไว้นะไปใส่น้ำต้อนเส้นกินจุบเกลือนะ
นะน้องกอยก็สิลาเนาะโดยเนาะป้าลุงนะน้องกอยก็สิลานะโดยก็เบิ่งเพิ่นแล้วเนาะโดยกอยก็สิลาเนาะโดยน้องกอยขอกล่าวว่าสบายดีสบายดีป้าลุงเบิดสุขุสุขคนนะขอบมกขอบใจที่มาเบิ่งช่องน้องกอยจนจบขอให้อยู่ดีไม่แห้งสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยกว่าเก่าเงินไหลนองทองไหลมาทานมื้อเช้าและข้าวมื้อแลงและข้าวหลายกว่าเก่าปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังปรารถนาสาธุเป็นห่มโพธิ์ใจให้ลูกหลานตลอดไปสาธุบ๊ายบาย